โอเคต่อจาก EP 2พูดไปแล้วนะคะว่าเจอกันตรงนี้ โอเคจากคลิปที่แล้วโคตรมัน แต่เนี่ยขอรีเสียงเมื่อคลิปเมื่อกี้ โคตรรำคาญปิดการแจ้งเตือนนะคะเวลาอัดคลิปจะได้ไม่มีเสียงโทรมาตึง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 ตรงจุดหนึ่งเดี๋ยวค่อยโทรกลับ
หลายอย่างมันเปลี่ยนไปและก็ย้ำ
สวัสดีเดฟอยู่ยังเดฟเดฟเอ้ยเดฟเดฟ
เหมือนเดิม
เดฟยังอยู่นะฮะ ยังไม่เอาออก
เราต้องเดินหน้าต่อ
สถานที่เซิร์ฟเวอร์ถึงวันนี้
มันจะถ่วงหลังประเทศ แล้วก็ย้ำนะครับ
โอเค
จำเป็นจะต้องเป็นนายก
กีบีดีบีดีเดิบเดิบ yes yes กีบีดีดับดับดับ yes yes กีบีดีดับดับดิบดิบกีบีดีดับดับดับ yes yes กีบีดีดับดับดิบดิบเอจินยับปาสกีบีดีสกีบีดี
เสื้อแดงจะพูดไม่ได้เลยว่าไม่เข้าใจ
Go
ดิฉันเข้าใจ แต่วันนี้เราพร้อมหรือยัง
เก็บเหรียญดีกว่า
เห็นประเทศชาติ
อ่า
เราต้องเป็นผู้ใหญ่
อ่า ไอตีมหมอเพื่อน เรามีกระบะทรายนะเพื่อน
สามารถช่วยเหลือประชาชนได้คือรัฐบาลที่มีเสถียรภาพแล้วการที่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเอง
เฮ้ย อะไรอยู่ข้างบน
จะมาร่วมใน
อย่าเพิ่งปามีดมานะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันบั๊กนะทุกคนมีหลายเซิร์ฟมั้ยเนี่ย ทุกเซิร์ฟเลยก็ว่าได้
มีเสียง
อือหือฆาตกร reset โอ้ยเสียงนี้ เสียงในอำเภอนี่หว่าเต้นเต้น
บริหารของพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่
คุณ
หลายทศวรรษที่ผ่านมา
โอ้โหไอหนุ่มหน้าเกย์ไอหนุ่มหน้าเกย์ทำให้รู้สึกมันแต่งตัวคุ้นๆเหมือนเพื่อนนักตกเหวเลยวะ
การกระทำของ
คุณคนนั้นไหมเข้าใจว่านักตกเหวคืออะไร มันไปเล่นเบสบอลนะฮะไอไลท์อะไอคนที่มันชอบเล่นอีเวนต์ผมอะมันไปเล่นเบสบอลแล้วมันก่อนจบเกม ทุกคนรู้จักเบสบอลไหมเบสบอลไม่ใช่ใน Minecraft นะใน Roblox มันไปเล่นปุ๊บก่อนจบเกมปุ๊บมันตกเหวตายนั่นแหละ ผมก็เลยเรียกว่ามันนักตกเหว เหมือนผมนี่แหละ เป็นทุกครั้งโดนเพื่อนดันตลอด
อะไรกันเรื่องการเมืองต่อไป
ใช่ไหม
ก็
คนเขาเล่นไหมนี่ก็บี
ถ่วงรั้งประเทศเอาไว้นะคะ แล้วการ
ดิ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 ปิ้ง
ต่างๆที่เป็นเรื่องเล็กๆมากมาย มันไม่ได้จำเป็นสำหรับการบริหารประเทศ
เพื่อความเปลี่ยนแปลง
เออ
รุ่นใหม่แนวคิดของเขาเนี่ยที่
เออ
พรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าความ
เออ
จะทำให้การ
อืม
ไทยแล้วก็ประชาธิปไตยแล้ว
มันเหมือนกับสมมติมีประเทศประเทศหนึ่ง
อืม
ข้อแบบเป็น
อืมอืมอืม
นะแต่วันหนึ่งเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วเราจะมีการ
อุ้ยดูเลย
มันก็คือการทำให้มองไปข้างหน้า นี่คืออนาคตแล้วต่อไปเรา
โอ้ย
มันเป็นภาพที่
ไม่เล่นแล้วเว้ย ออกเข้าใหม่เกม
ก็อยากขอให้
กูยังไม่ได้เก็บเหรียญสักเหรียญเลย
ประเทศไปพร้อมๆกัน เพราะว่าไม่มีใครทำคนเดียวได้
เก็บหนึ่งเหรียญเท่ากับหนึ่งตาย
สำคัญกับอะไรที่ไม่สำคัญ
ใครถ้าเกิดเราเป็นฆาตกรเอางี้
อะไรที่มันไม่สำคัญ
เก็บเหรียญให้ครบแล้วค่อยปาด
ช่วยกันเพราะว่าหน้าที่ตรงเนี้ย
เออลืมพูดเลยคำว่าปาด
เรื่องฟ้องเนี่ยยกมาไว้
เดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนซื้อผมเดียวกันเหรอซื้อร้านเดียวกันใช่ไหมเพื่อนซื้อร้านเดียวกันใช่ไหม
เหตุการฟ้องกันแล้วก็มีกำลังจะมาอีกก็มี
ใช่
ผมต่อไปในมุม
ใครอยากให้ผมเล่น super sus มั่งเดี๋ยว react ให้ดู
เมื่อวานนี้น่าสนใจ
super sus นะ super sus
พรรคประชาธิปัตย์รับศึกหนักมาก ปิดคอมเมนต์แล้ว
โอเคไปกัน
หลังจากที่
เอ้ยอย่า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 ทำไมมันลอยได้วะ
คนเข้าไปเขียนวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็น
จริง
ว่าทิ้งอุดมการณ์ไปร่วมรัฐบาลเพื่อไทย
นี่มันต้องติดพื้นอย่างนี้
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พรรคประชาธิปัตย์เปิดรับฟังความคิดความเห็นข้อเสนอ
อะไรแล้วนี่ถ้าเกิดที่ผมบอกว่าเดี๋ยวเหยียบถ้าเหยียบแล้วมันจะหายนี่ไหมแบบนี้
ที่จะเป็นประโยชน์ในการทำงานของประชาธิปัตย์ เนี่ยก็มีการโพสต์ขึ้นมามันพูดประเด็นสะท้อนของท่านบางส่วน
ใครใช้อุปกรณ์สีเขียว 17 ฮะมันบั๊กมาก
แล้วก็เมื่อวานนี้ด้วยค่ะว่าประชาธิปัตย์เปิดช่องทางรับฟังความคิดเห็นอย่างเป็นทางการ
โอ้โหผู้ชาย
ว่าท่านผู้ชม ความเห็นเนี่ย
คนไหนวะ
มีเข้ามามากมายซึ่งส่วนใหญ่
รอแล้วมาแล้ว
เป็นไปในทางลบ
ใช่ค่ะอย่างคำว่าครั้งหน้าสูญพันธุ์แน่ๆอันนี้หลายท่านเลยค่ะที่มาเขียน
ขอปัดก่อน
ก็บอกว่า
ไปไม่
คุณกับหัวหน้าพรรคเนี่ยควรออกจากพรรคนี้ไปนะไม่สมควรอยู่
มันมาแล้วมันมาแล้วนี่กระโดด มันไปตรงนู้นมันไปตรงนู้น
ก่อนไม่ใช่หรออย่ามาอ้างประชาชน
เก็บหนึ่งเหรียญขึ้นมาแอบ
ต่ำลงก็เพราะคุณสองคนอันนี้คือมันมีโพสต์ของคุณ
เฮ้ยเอ้ยมันขึ้นตรงนี้
การพรรคด้วย
เมื่อกี้เห็นหูกระต่ายมันปีนขึ้นไป
ก็ทำนองว่าคุณเดชอิศร่วมรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาพูดถึงคุณเดชอิศกับหัวหน้าพรรคอะค่ะ
แต่ก็มี บ้าง บางท่านก็บอกลุยไป
อะไรเพื่อน เก็บเหรียญก่อน
ขอบคุณคนที่ลาออก
มันมาแล้วไม่ใช่มันมีสัตว์เลี้ยงแมงกระต่าย
เริ่มต้นใหม่ได้สักที
เอ้ยนายอำเภอ
ทำงานให้เต็มที่
นายอำเภอ
นี่ก็มีสองมุมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ยิงเลย
อย่างที่บอก
เตรียมมันอยู่นี่
ก็ปรากฏว่าที่สุด
อุ้ยมาแล้ว
ลาย
ออก
ประชาธิปัตย์
ตายยกเซิร์ฟ
มาไล่ลดคอมเมนต์ กด report คน
โอเคสำหรับวันนี้ก็พอกันเพียงนี้
เนี่ยค่ะอัน